Audio Jungle.
งานช่วยเหลือคนพิการนี้ ก็มีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะว่าผู้พิการไม่ได้อยากจะเป็นผู้พิการ และอยากช่วยเหลือตนเอง ถ้าเราไม่ช่วยเขาให้สามารถที่ปฏิบัติงานอะไร เพื่อชีวิตและเศรษฐกิจของครอบครัว จะทำให้เกิดสิ่งที่หนักในครอบครัว หนักแก่ส่วนรวม ฉะนั้นนโยบายที่จะทำก็คือ ช่วยเขาให้ช่วยเหลือตนเองได้ เพื่อจะทำให้เขาสามารถเป็นประโยชน์ต่อสังคม พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานแก่คณะกรรมการมูลนิธิอนุเคราะห์คนพิการ ในพระราชูปถัมภ์ของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ณ พระตำหนักจิตรลดารโหฐาน เมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด
ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดนครพนม สำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ประวัติความเป็นมา ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดนครพนม เป็นศูนย์ที่ตั้งขึ้นตามมติรัฐมนตรี เพื่อให้บริการทางการศึกษาแก่คนพิการ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม โดยการขอความร่วมมือจากโรงเรียนศรีบัวบานวิทยาคม องค์การบริหารส่วนตำบลนาราชควาย อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม ขอใช้ที่สาธารณประโยชน์จำนวน ห้าสิบสาม ไร่ เป็นสถานที่จัดตั้งศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดนครพนม และสถานพินิจและคุ้มครองเด็กจังหวัดนครพนม ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี จากชุมชนและโรงเรียนศรีบัวบานวิทยาคม โดยท่านผู้อำนวยการสมพงษ์อุมาวันในสมัยนั้น ให้การสนับสนุนและใช้อาคารเรียนเป็นสำนักงาน ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดนครพนมชั่วคราว ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ขอความอนุเคราะห์สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขตหนึ่ง ใช้อาคารศึกษาธิการจังหวัดเดิมเป็นที่ตั้งสำนักงาน ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดนครพนม ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ห้า งบประมาณในการก่อสร้างศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดนครพนมแห่งใหม่ บนเนื้อที่ สิบเจ็ด ไร่ สี่สิบ ตารางวา ตั้งอยู่เลขที่ สามเจ็ดเจ็ด หมู่ แปด บ้านเนินสะอาด ตำบลนาราชควาย อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม โดยปัจจุบันมีนางพัชรีวรรณ พรหมกุล ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดนครพนม วิสัยทัศน์ ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดนครพนม มีความเป็นเลิศด้านการพัฒนา และการบริการทางการศึกษาพิเศษ ที่น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยการมีส่วนร่วมของเครือข่าย ให้ผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานเป็นที่ยอมรับของประเทศ ปรัชญา คนพิการทุกคนสามารถพัฒนาได้ อัตลักษณ์ สุขภาพดี มีความสุข เอกลักษณ์ ประสานเครือข่าย ขยายโอกาสทางการศึกษา น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พันธกิจ หนึ่ง จะให้บริการช่วยเหลือระยะแรกเริ่ม แก่คนพิการอย่างทั่วถึงและมีคุณภาพ สอง การมีส่วนร่วมของเครือข่าย และผู้ที่เกี่ยวข้องในการจัดการศึกษาแก่คนพิการ สาม ส่งเสริมสนับสนุน พัฒนาครู บุคลากรทางการศึกษา และบุคลากรที่เกี่ยวข้องในการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการอย่างต่อเนื่อง สี่ ส่งเสริม พัฒนาแหล่งเรียนรู้ สภาพแวดล้อม ให้เอื้อต่อการมารับบริการของคนพิการ หรือผู้ที่เกี่ยวข้อง บทบาทหน้าที่ หนึ่ง ส่งเสริมสนับสนุนการศึกษา ลักษณะศูนย์บริการช่วยเหลือระยะแรกเริ่ม เตรียมความพร้อมของคนพิการ เพื่อเข้าสู่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก โรงเรียนอนุบาล โรงเรียนเรียนรวม สอง จัดระบบและส่งเสริมสนับสนุน การจัดทำแผนการศึกษาเฉพาะบุคคล อำนวยความสะดวก สื่อ บริการ และความช่วยเหลืออื่นใดทางการศึกษาสำหรับคนพิการ สาม พัฒนาและอบรมผู้ดูแลคนพิการ บุคลากรที่จัดการศึกษาสำหรับคนพิการ สี่ จัดบริการช่วงเชื่อมต่อสำหรับคนพิการ ห้า ให้บริการฟื้นฟูสมรรถภาพสำหรับคนพิการ ครอบครัวและชุมชน ด้วยกระบวนการทางการศึกษา หก เป็นศูนย์ข้อมูล รวมทั้งจัดระบบข้อมูลสารสนเทศทางการศึกษาสำหรับคนพิการ เจ็ด จัดระบบสนับสนุนการจัดการเรียนรวม เจ็บป่วยเรื้อรังในโรงพยาบาล ประสานงานการศึกษาในจังหวัด แปด ภาระหน้าที่อื่นตามที่กฎหมายกำหนด หรือที่ได้รับมอบหมายจากหน่วยงานต้นสังกัด จากบทบาทหน้าที่ดังกล่าว ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดนครพนม มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาเด็กพิการในจังหวัด ให้มีพัฒนาการและศักยภาพที่สูงขึ้น สามารถช่วยเหลือตนเอง พึ่งพาตนเองได้ อยู่ในสังคมอย่างมีความสุข
มูลนิธิคุณพุ่ม วัตถุประสงค์ของมูลนิธิ หนึ่ง ส่งเสริม สนับสนุน ดำเนินการพัฒนาศักยภาพเด็กและเยาวชน ให้เป็นคนเก่ง คนดี มีคุณธรรม สอง ส่งเสริมสนับสนุน สงเคราะห์ผู้ที่มีความบกพร่อง และมีความต้องการจำเป็นพิเศษ สาม ดำเนินกิจกรรมในการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด สี่ ดำเนินกิจกรรมในการช่วยเหลือ สงเคราะห์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติต่างๆ ห้า ดำเนินการเพื่อสาธารณประโยชน์ หรือร่วมมือกับองค์กรการกุศลอื่นๆเพื่อสาธารณประโยชน์ และ หก ไม่ดำเนินการเกี่ยวข้องกับการเมืองแต่ประการใด